เฮ้ยลุงแต่งตัวอะไรวะลุงมาจากหนังย้อนยุคหรือเปล่าเนี่ย
ข้ามาจากกรุงศรีอยุธยา
ลุงเข้าเวลามาจริงเหรอโคตรเท่เลยงั้นลุงมาอยู่แก๊งผม
โอ้ยนี่เองจะเอาให้ข้าตายหรือ
ศึกครั้งนี้เราต้องชนะ
ตอนเนี้ยพวกเรามีท่านขุนเลยนะเว้ย
ที่ขุนมาที่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะฉันก็ได้
ที่นี่ที่ใดกัน เมื่อคืนข้าจำได้ว่าข้าหลับอยู่ที่เรือน ทำไมถึงตื่นมาอยู่ในที่แปลกประหลาดเช่นนี้ได้ หรือว่าข้าฝันไป บ้านเรือนก็ดูแปลกตา นี่ข้าอยู่ที่ใดกันเนี่ย ท่านหญิง ข้าขอถามได้หรือไม่ ที่นี่คือที่ใดลือ
คนบ้าหรือเปล่าวะ
คนที่นี่แรงน้ำใจยิ่งนัก
เฮ้ยลุงแต่งตัวอะไรวะลุงมาจากหนังย้อนยุคหรือเปล่าเนี่ยหน้าตาก็ติ๋มดูตลกว่ะ
เองนั่นแหละที่ดูตลก คนที่เนี่ยแต่งตัวแบบข้าทั้งนั้น คำพูดเองนี่ก็ประหลาด
ลุงนั่นแหละที่ประหลาดหลุดมาจากไหนเนี่ย
ข้ามาจากกรุงศรีอยุธยา แล้วเจ้าล่ะมาจากเมืองใด
ก็กรุงเทพไง
กรุงเทพ ข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
ลุงไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้จักกรุงเทพ แป๊บนึงแป๊บนึง โหลพัด อยู่ไหนวะ พอดีเจอลุงคนหนึ่งว่ะ น่าจะบ้ามั้ยตลกดี
นี่เองด่าข้าต่อหน้าเลยเหรอ
วันนี้ไม่ได้มาเหรอ ไม่เป็นไรฉันได้เพื่อนใหม่แล้ว
นี่เองคุยกับข้าอยู่เหรอ
ก็คุยโทรศัพท์อยู่ลุงไม่รู้จักโทรศัพท์หรือไง เนี่ยโทรศัพท์
สิ่งนี้เหรอเรียกว่าโทรศัพท์
ใช่เนี่ยโทรศัพท์
เฮ้ย มีคนอยู่ข้างในด้วยเหรอ ออกมาออกมาเนี่ยออกมาสิ
โอ้ยลุง นี่มันปี2566แล้วนะไม่รู้จักโทรศัพท์ได้ยังไงเนี่ย
เอ็งว่าอะไรนะ นี่ปีพุทธศักราช 2566 กันเหรอ
ใช่ลุงก็เนี่ยพ.ศ. 2566ทำไมเหรอลุง
แต่ปีที่ข้าอยู่เพิ่งจะพุทธศักราช 2225
นี่ลุงกำลังจะบอกว่า ลุงข้ามเวลามาจริงๆเหรอ
ข้าจะรู้ได้อย่างไรเล่า อยู่ๆข้าก็ตื่นมาที่นี่
ลุงเข้าเวลามาจริงเหรอ โคตรเท่เลย เอางี้ งั้นลุงมาอยู่แก๊งผม
แกงอะไร ข้ายังไม่หิว
โอ้ยแกงอะไรลุง แก๊งอะแก๊งอะพักพวก เพื่อนฝูง อยู่กันไม่กลุ่มมาลุง
อ๋อ และข้าต้องทำเยี่ยงใดบ้าง
ไม่ต้องทำอะไรหรอกแค่อยู่กับพวกฉันอะยืนเท่ๆก็พอ
เท่ๆอะไรของเอง
เอาหน้าลุง เท่ๆอะเท่
อย่าเรียกข้าว่าลุง ข้าเป็นถึงท่านขุนนะ
โอเคขุนก็ขุน ไป ศึกครั้งนี้เราต้องชนะ
พวกนั้นน่ะโดนเราแน่ ตอนเนี้ยพวกเรามีท่านขุนเลยนะเว้ย
พวกเองจะทำอะไรกัน มีศึกอันใดกันหรือ
ขุนไอไม่ต้องถาม ตามพวกเรามาก็พอ เฮ้ย
ไป
เฮ้ยปอนฉันหิวว่ะกินอะไรดีวะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านเอา
เออ ไป เฮ้ยกิมาว่ะ
พวกเองเป็นอะไรกันหรือ
วันเนี้ยพวกฉันมาก่อนนะเว้ย พวกแกสองคนนั้นหลบไปเลย
ไม่หลบ ทำไมพวกฉันต้องหลบให้แกด้วยวะ
นี่พวกแกสองคนอยากเจอดีใช่ไหม ไม่กิด
ก็มาดิวะคิดว่าพวกฉันจะกลัวเหรอ
เฮ้ยรัก เอาลุยเว้ย ไป ก็มาดิ
เฮ้ย ข้าไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ยทะเลาะอะไรกันนะหยุดตีกันได้แล้ว
เป็นถึงท่านขุนแทนที่จะช่วยสู้หน่อยก็ไม่ได้
นั่นดิ อุตส่าห์ให้อยู่แก๊งด้วยแล้วแท้
ก็สมัยข้าไม่ได้สู้ไร้สาระเยี่ยงนี้
ไร้สาระตรงไหน ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะเขาสู้แยกแผ่นดินกันเลยนะ ถ้าจะยอมเหรอคุณไนท์
ๆเออ นั่นดิ ขุนไอไม่มีเลือดนักสู้เลยว่ะ
กับอีกแค่เรื่องข้าว พวกเองต้องสู้กันเหมือนหมูเหมือนหมาเลยหรือถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะมีแค่หมาเท่านั้นแหละที่สู้เพื่อแย่งข้าวกินกัน
โอ้คุณไนท์นี่ปากเหรอเนี่ย
พวกเองสองคนเนี่ยนะ โอ้ย นี่เองจะเอาให้ข้าตายหรือ
นี่มันก็เบาสุดแล้ว ขุนกลัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย ไอ้กิดเอ็งนี่ขับไอ้เครื่องนี้เร็วเกินไปแล้วนะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ไว้ขับไปไหนมาไหนก็เหมือนช้างม้าในสมัยก่อนนั่นแหละท่าน
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
วัยรุ่น taste ดีอ่ะก็ต้องขับแบบนี้แหละคุณ
เทศดี
เฮ้ย เจ๊ ซื้ออะไรมา
จะมากวนอะไรอีก คนยิ่งหนักๆอยู่หลีกไปเลยไป
กวนอะไรผมจะช่วยเจ๊ถือเนี่ย
อย่างแกเนี่ยนะจะมาช่วยฉัน
ผมบอกแล้วว่าจะมาช่วยมา อุ้ย โทษทีนะครับ
หลุดมือ
ไอ้กิ๊ฟ
โอ้เจ๊ผมแค่ล้อเล่นอ่ะขำๆเองแล้วเจ๊จะตีทำไมเนี่ย
แกนี่กวนตลอดเลยนะถ้าของฉันพังจะทำยังไงฮะ
ท่านหญิงท่านหยุดตีมันก่อนเถิด
ก็ดูมันทำกับฉันสิ
ไอ้กิจ เอ็งจะมาหลบหลังข้าได้เยี่ยงไร กล้าทำก็ต้องกล้ารับสิวะ
โอ้ ฉันก็แค่ล้อเล่นขำๆเอง
และท่านหญิงเขาขับกับเอ็งด้วยเรือเอ็งเป็นผู้น้อยต้องหัดเคารพผู้ใหญ่ไม่ใช่มาเล่นไม่รู้กาลเทศะเยี่ยงนี้
พ่อหนุ่มพูดถูกใจเจ๊สุดๆไปเลย
ไอ้กิจ เอ็งขอโทษท่านหญิงบัดเดี๋ยวนี้
ไม่
ถ้าเอ็งไม่ขอโทษเอ็งจะรู้สึกผิดไปตลอดนะ ยกมือไหว้แล้วพูดออกมาด้วย
ขอโทษครับ
ถ้าแกขอโทษฉันก็ไม่ถือสาละกัน
นี่จากท่านหญิง ไม่มีอะไรเสียหาย และข้าก็ต้องขอโทษแทนในกิจมันด้วยที่ทำกับท่านหญิงเยี่ยงนี้
ไม่เป็นไรจ้าขอบใจมากนะ แล้วกินอะไรมาหรือยังล่ะมากินร้านเจ๊ไหมเดี๋ยวเจ๊เลี้ยงเอง
ขอบคุณมากจากท่านหญิง
เอาแล้วผมอ่ะไม่เลี้ยงผมบ้างเหรอ อะไรวะเจ๊คนนี้ใจร้ายจริงๆเลย เนาะ
ก็เองไปแกล้งท่านหญิงเขาก่อน
เอา เดี๋ยวก็สิทั้งโขนผมมาเป็นเพื่อนทั้งโขนนะ รู้สึกคันไม้คันมือว่ะหาเหยื่อแกล้งดีกว่าเว้ย
เฮ้ย นู่นนู่นเดี๋ยวมานู่นละ
นี่ทำกันบ้านยังอ่ะยังอ่ะขอลอกเลยดิเออไม่ให้หรอกทำเองนี่โอ้ย
เจอเหยื่อแล้วเว้ยให้พัดไปโขนตามผมมา ไอ้น้อง มี10 บาทป่ะพี่หิวหนมว่ะ
เล่ผมมาดิ มีป่ะ10 บาทอ่ะ
แค่10 บาทพี่ยังมาขอเด็กอีกเหรอ นั่นดิโตขนาดนี้ละแม่ไม่ให้เงินกินขนมยังไง
เฮ้ย
อยากโดนเหรอจะให้ดีๆหรือจะให้ด้วยน้ำตา
พี่จะเอาปะล่ะ10 บาทจะเอาไปหยอดกระปุกออมสินไม่ให้หรอก
เฮ้ยจัดเลยกิจ
ด้วยไป
ไปดิ
เอาบอกให้เอาตังค์มา
มาจับทำไม
ฮะ
พูดมากแล้วเหรอบอกให้เอาเงินมาไง
เฮ้ยอย่าดิ้นดิ ไป ฝากไว้ก่อนเถอะ
เป็นยังไงล่ะไปแกล้งเด็กกรรมตามทันไวจริงๆ
อะไรอะคุณไหนไม่ช่วยยังจะมาซ้ำเติมอีกนะ
พวกเองสองคนน่ะต้องเลิกแกล้งคนอื่นได้แล้วนะแกล้งคนอื่นทีไรเจ็บตัวทุกทีขนาดแกล้งเด็กยังโดนเด็กตีกลับมา
โอ้ยใครจะไปรู้ว่าเด็กมันจะห้าวว่าขุน กะจะไถเงินนิดๆหน่อยๆเอง
ก็อย่างที่พูดนั่นแหละพวกเองก็โตกันแล้วแต่ยังทำตัวเหลวไหลกันอยู่เลย
เอาอีกแล้วเราขุนจะบ่นได้ปะเดี๋ยวก็ไล่ออกจากแก๊งเลยดิ โอ้ย กูนี่เบื่อว่ะกินอะไรดีวะ
นั่นดิ งั้น ลาเจ๊อ้อมมากัน
เออไปดิปะ
ไป
เจ๊เอาอะไรก็ได้อร่อยอร่อย2 จานให้ผมไก่พาที
เออรอแป๊บนึง แล้วไอล่ะกินอะไรดีจ๊ะ
ข้ากินอะไรก็ได้จากท่านหญิง
กินง่ายอยู่ง่ายจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้เดี๋ยวเจ๊จัดให้นะ
เออ ไอ้กิดเดี๋ยวข้าไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ ข้าศึกบุกว่ะ
แหม เดี๋ยวเนี้ยพูดจาวัยรุ่นขึ้นเยอะเลยนะ
แต่ข้ายังวัยรุ่นนี่
ผมว่านะขุนรีบไปเถอะ
เฮ้ย
อะไร
นั่นปีใหม่นี่ แกไปทักหน่อยดิ
มันจะดีเหรอวะแต่เขาไม่ค่อยชอบฉันเลยนะ
เอาหน้าวันนี้แกลองไปส่งเขาที่บ้านดิ รับรองจีบติดแน่นอน
จริงเหรอวะ งั้นดิฉันลองดูกันแล้วกัน
เออ
ปีใหม่เพิ่งเลิกเรียนเหรอจ๊ะ
เออ
เดี๋ยวก่อนสิ จะกลับบ้านเหรอให้กินไปส่งนะ
ไม่ต้องฉันกลับเองได้
เถอะนะ ให้กินไปส่งเถอะนะ
โอ้ยก็บอกว่าไม่ต้องไงฉันกลับเองได้
ปีใหม่
โอ๊ยไอ้มอไซค์บ้า
ปีใหม่เป็นไรไหมอะ
ไอ้กิด เอ็งทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไอ้กิจที่หลังไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกเลยนะ ถ้ายุ่งอีกอ่ะฉันจะฟ้องแม่แก
ไอ้กิจ นี่เองแกล้งเขาอีกแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้แกล้งเขานะคนไหนแค่จะไปส่งที่บ้านเอง
อ๋อแต่ท่านหญิงเขาไม่ยอมใช่ไหมล่ะเรื่องมันถึงได้เป็นแบบนี้ ท่านหญิงเขาไม่ยอมเองจะไปบังคับเขาทำไมแบบเนี้ยไม่เกียรติท่านหญิงเขาเลยนะนิสัยเองนี่ยิ่งกว่านักเลงอีก
เออ ก็ฉันมันนักเลงนี่คุณไนท์
และที่ผ่านมาข้าก็เตือนตลอดว่าอย่าแกล้งคนอื่นไปทั่ว และเองเจ็บตัวเนี่ยข้าไม่ว่าเลยนะเพราะมันเป็นผลกรรมที่เองก่อขึ้นมา แต่เองเนี่ยไปแกล้งคนอื่นจนเขาเจ็บตัวถ้าเขาเป็นหนักขึ้นมาเองจะรับผิดชอบไหวหรือ เองก็กลับไปคิดแล้วกันว่าเองจะแกล้งคนอื่นต่อหรือทำตัวให้เป็นผู้เป็นคนสักที
เฮ้ยไอ้กิจเจ๊เดินมานั่นละ วันนี้แกล้งอะไรดีวะ
เฮ้ย นี่เองจะไปแกล้งท่านหญิงแล้วหรอไม่สำนึกเลยหรือไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยเดี๋ยวรอดู
นี่ อยู่ดีๆมาช่วยถือของ ปกติก็เห็นแกล้งตลอด
ก็ผมเห็นวันเนี้ยเจ๊ดูเหนื่อยๆอ่ะ อุตส่าห์มาช่วยถ้าทักกันแบบเนี้ยผมไม่มาช่วยแล้ว
เออ อยากช่วยก็ช่วยไป แลเยอะตั้งนี่
เอ้า เป็นอะไรของมันวะ
เองก็ทำดีกับคนอื่นเป็นเหมือนกันนี่ ข้าบ่นว่าตั้งนานกว่าจะปรับปรุงตัว
คุณก็พูดเกินไป ผมอ่ะเป็นคนดีอยู่แล้วครับ
<laughs> โอ้ถ้าเลิกแกล้งคนอื่นก็ไม่หนุกดีวะเดี๋ยวเราจะเป็นแก๊งนักเลงที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ไง
พวกเราแกล้งคนอื่นไปอ่ะมันก็จะเดือดร้อนตัวเองเปล่าๆนะ
โอ้อะไรวะโคตรเซ็งเลยว่ะ
เห็นพวกเองสองคนคิดได้ข้าก็ดีใจ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ เองจะทำยังไงกับเขา
ปีใหม่ กำลังจะกลับบ้านเหรอ
ทำไม แกมีปัญหาอะไรกับฉันอีก
แขนดีขึ้นหรือยังอ่ะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เจ็บตัว
ไม่เป็นไรอ่ะ หลีกไปได้แล้ว ฉันจะกลับบ้าน
เดี๋ยวฉันไปส่ง เดี๋ยวก็สิปีใหม่ให้ฉันไปส่งนะ ถ้าเราไปส่งนะเราอาจจะคุ้มกันตัวเอง
เอาอ่ะ ไอ้กิจจีบปีใหม่ติดแล้วอ่ะคุณไอ้
ผู้หญิงแค่เกลียดเขาเขาก็เปิดใจแล้ว
คุณมาอยู่ที่นี่ตั้งหลายเดือนแล้วนะทำไมยังไม่กลับไปอีกล่ะ
ข้าจะไปรู้ได้ยังไงพอถึงเวลาก็กลับได้เองแหละ
ฉันก็มานั่งคิดๆอยู่นะที่ขุนมาที่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะฉันก็ได้
ก็ไม่แน่นะฟ้าคงเห็นเองไม่ได้เรื่องก็เลยส่งข้ามาช่วยเองนี่ไง
โอ้โห ผมก็เป็นคนดีอยู่นะ
คนดีที่ไหนรังแกคนอื่นไปทั่ว
ถ้าผมไม่เป็นแบบนี้นะขุนน่ะคงไม่เจอผมหรอก
เฮ้ย ตอนนี้ไม่รู้ว่าบ้านเมืองที่กรุงศรีจะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นห่วงอ่ะขุนก็กลับไปสิ
เหตุผลเดียวที่จะทำให้ข้ากลับไปได้ก็คงเป็นเองนั่นแหละ
ฉันทำไมหรอ
เองก็ต้องทำตัวดีๆไม่ต้องให้ข้าคอยบ่นคอยสอน แต่ก็เอาเหอะคนเราก็ต้องมีดีมีชั่วปะปนกันไป เผลอๆข้าอาจจะไม่ได้กลับกรุงศรีแล้วมั้งคงต้องอยู่กรุงเทพกับเองไปก่อน
<laughs> ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละฉันไม่ได้ไล่ขุนกลับไปสักหน่อย
เออข้าคงต้องทนเบื่อขี้หน้าเองไปอีกนาน
อย่าเพิ่งรีบเบื่อฉันเลยนะ
เฮ้ย ขนลุก